ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ เปิดตัวรถโมเดลใหม่ All New Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์ โดยเป็นรถสไตล์ Enduro ที่มีดีไซน์โดดเด่น ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมระบบวาล์ว วี วี เอ เอกสิทธิ์เฉพาะ Yamaha พร้อมลุยกับทุกเส้นทาง ด้วยระบบกันสะเทือนหน้า เค วาย บี ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และระบบกันสะเทือนหลังแบบโมโนคอส ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดี และยังมีน้ำหนักเบา ถังน้ำมันขนาดความจุ แปดจุดหนึ่ง ลิตร ให้ไปได้ไกลกว่าเดิม All New Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์ ยังมาพร้อมกับหน้าปัดแบบ Full แอล อี ดี Digital Meter ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบครัน ทั้งตำแหน่งบอกเกียร์ เพื่อรองรับการขับขี่ ทั้งทางเรียบและทางลุย โดย ดับเบิลยู หนึ่งห้าห้า อาร์ จะมาพร้อมกับโช้คอัพขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหน้าเป็นแบบ telescopic จากคายาบ้า ด้านหลังเป็น link type monocoque พร้อมกระเดื่องซับแรง ที่สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับ เบาะนั่งเป็นแบบ flat seat ที่รองรับการขับขี่ทุกท่วงท่า พร้อมเฟรมที่ออกแบบเพื่อความสนุกสนานในการขับขี่ทั้ง on-road และออฟโรด All New Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์ มีเลือกสองเฉดสี ได้แก่ Yamaha Blue และ Yamaha Black พร้อมเปิดราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ
Me.